เก็บกระเป๋าแล้วไปด้วยกัน คิดถึงความสุขนั้น
หนาวแล้วชวนกันเก็บกระเป๋าไปสัมผัสความงามธรรมชาติ และชื่นชมหัตถกรรมสร้างสรรค์ของเมืองเหนือล้านนา พบกับหนุ่มใหญ่อารมณ์ดี ที่จะนำพาสำรวจแหล่งท่องเที่ยวแท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
ครับบอส ผมมาถึงแล้วครับ อยู่ที่ประตูท่าแพครับ
กับมัคคุเทศก์พัฒนากรสาวสวย นุ่นจิดา
อยากให้คุณแท่งช่วยใส่เอกลักษณ์ แล้วก็ใส่จุดเด่นของงานหัตถกรรมลงไปในบทภาพยนตร์ของคุณแท่งได้ไหมคะ
ในสวัสดีเชียงใหม่ I Miss You
อยากจะบอกสวัสดีเชียงใหม่ I miss you
พอได้ยินเนาะ ได้ยินไอ้ที่มาถามตางเขาเจ้าที่เขาปะเนี่ยเพิ่นมาจากบริษัททำหนังระดับประเทศ
ตามด้วยจอมป่วนสองพ่อลูกจอมโว ที่ขนมุกฮาฮามาปะทะกับครูแอดภานุทัศน์
ถวายบังคมไหมค่ะถวายบังคมมาจากสู้มันอย่า
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอาแถมแล้วสู่เขาเนี่ยสองคนเนี่ยยังได้รับเหลือ
เปิดให้ข้าพเจ้าของเตอ
ไม่ได้ไหมค่ะ
ติดตามรับชม ซีรีส์กึ่งสารคดีส่งเสริม และเพิ่มมูลค่าเชื่อมโยงวัฒนธรรมและเศรษฐกิจท้องถิ่นวันที่ 12 19 26 ธันวาคม และวันที่ 1 2 มกราคม 2565 เวลา 12:45 น.ทางช่องไทยรัฐทีวี ช่อง 32 และทางช่อง YouTube มหกรรมเมืองหัตถกรรมสร้างสรรค์ หนาวนี้รีบมาหา โปรดทราบคิดถึงมาก สวัสดีเชียงใหม่ I miss you ดำเนินงานโดยจังหวัดเชียงใหม่ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่
จะบอกสวัสดีเชียงใหม่ I miss you.